สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่เอิ่มสำคัญมากในวงการอุตสาหกรรมยุคนี้กันหน่อยดีกว่าครับ จากข้อมูลหลาย ๆ ที่ที่เราดูกันมาเนี่ยนะ ทั้งบทความทั้งรายงาน มันชี้ไปทางเดียวกันเลยคือเรื่อง motion control
ค่ะ ระบบควบคุมการเคลื่อนไหว
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ เลย ในโรงงานเดี๋ยวนี้เนี่ย การสั่งให้มอเตอร์มันแค่หมุนหมุนๆไปเฉย ๆ เนี่ยมันไม่พอแล้วจริงๆ
อืม ไม่พอค่ะ
มันต้องหมุนให้ถูกจังหวะ เป๊ะๆด้วยแรงที่แบบว่าพอดี แล้วก็หยุดในตำแหน่งที่ต้องการจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
มีข้อมูลชิ้นหนึ่งเขาเปรียบเปรยไว้ผมว่าน่าสนใจนะ เขาบอกว่า motion control เนี่ยทำให้มอเตอร์หมุนแบบมีสมอง
อ๋อ คำนี้ดีค่ะ เห็นภาพเลย
น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ มันไม่ใช่แค่กลไกธรรมดาแล้ว แล้วระบบที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ครับ
ใช่ค่ะ คำเปรียบเทียบนั้นชัดเจนมาก คือ motion control ไม่ใช่แค่กดปุ่มเปิดปิดมอเตอร์นะคะ แต่มันคือระบบที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนะ มีส่วนต่างๆ ที่ต้องทำงานสัมพันธ์กันเป๊ะมาก
ซับซ้อนนี่คือยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหม
ๆ ลองนึกถึงพวกแขนกลในโรงงานที่ต้องหยิบจับชิ้นส่วนเล็กๆ หรือพวกเครื่องตัดเลเซอร์ที่ต้องวาดลวดลายให้คมกริบอะไรแบบนั้นนะคะ การเคลื่อนที่พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยต้องการความแม่นยำสูง สูงมากๆ บางทีลงไปถึงระดับไมโครเมตรเลยนะคะ
โอ้โห ระดับไมโครเมตร แสดงว่าส่วนประกอบแต่ละชิ้นนี่ต้องทำงานแบบเป๊ะสุดๆ
ใช่ค่ะ
งั้นเราลองมาแกะดูกันหน่อยไหมครับว่าในระบบมันมีอะไรบ้างที่ทำให้มันแม่นยำได้ขนาดนั้น
ได้เลยค่ะ หลักๆนะคะที่ทำงานร่วมกันเหมือนวงออเคสตราเนี่ยมีอยู่ สี่ ส่วนค่ะ ส่วนแรกเลยเราเรียกว่า motion controller
Motion Controller
ค่ะ อันนี้เปรียบเหมือนสมองหรือเป็นวาทยกรของระบบเลย คอยวางแผน คอยสั่งการทั้งหมดว่าจะเคลื่อนที่ไปทางไหน เร็วเท่าไหร่ จะเร่งจะลดตอนไหน แล้วก็ต้องหยุดตรงไหนแบบเป๊ะๆเลย
อ๋อ ตัวควบคุมหลักนี่เองที่คอยสั่งการ
ใช่ค่ะ
แล้วเอ่อใครเป็นคนส่งพลังงานให้มันเคลื่อนไหวตามคำสั่งล่ะครับ
นั่นคือส่วนที่ สอง ค่ะ เรียกว่า drive หรือ amplifier
Drive หรือ Amplifier
ค่ะ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนเออผู้จัดการพลังงานก็ว่าได้ รับคำสั่งละเอียดละเอียดมาจาก controller แล้วก็แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าในระดับที่เหมาะสม เพื่อส่งไปขับเคลื่อนมอเตอร์ ไม่มากไป ไม่น้อยไปกำลังดี
เข้าใจแล้วครับ Controller สั่ง Drive จ่ายไฟ แล้วก็ต้องมีตัวทำงานจริงใช่ไหมครับ กล้ามเนื้อของระบบ
ถูกต้องค่ะ ส่วนที่ สาม ก็คือมอเตอร์ หรือกล้ามเนื้อนี่แหละค่ะ
ครับผม
ทำหน้าที่เคลื่อนไหวจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการหมุน การเลื่อน การยก อันนี้ก็แล้วแต่ว่าออกแบบมาเพื่องานแบบไหน แต่ว่ามันก็จะเคลื่อนที่ตามพลังงานตามรูปแบบที่ drive ส่งมาให้เท่านั้นนะคะ
อืม แล้วทีนี้ระบบมันจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่ามอเตอร์ทำงานได้ตรงเป๊ะๆตามที่สั่ง โดยเฉพาะอย่างที่คุณบอกว่าต้องการความแม่นยำระดับไมโครเมตรเนี่ย
คำถามดีมากค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่ของส่วนสุดท้ายส่วนที่ สี่ ค่ะ คือ feedback device
Feedback device
ค่ะ ที่นิยมใช้กันมาก ๆ ก็อย่างเช่นพวก encoder พวกนี้ทำหน้าที่เหมือนเออเหมือนสายลับ คอยรายงานผลกลับไป
อ๋อ สายลับ
ใช่ค่ะ หัวเราะเล็กน้อย จัดติดตั้งอยู่กับมอเตอร์ หรือส่วนที่มันเคลื่อนที่ คอยตรวจจับการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจริง ๆ ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลป้อนกลับหรือ feedback เนี่ย กลับไปให้ motion controller ว่า เออ ตอนนี้เคลื่อนไปถึงไหนแล้ว เร็วเท่าไหร่ ตรงกับที่สั่งไว้ไหม
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนมีคนคอยเช็ค คอยรายงานผลตลอดเวลาเลย ทำให้ controller รู้ตัวแล้วก็ปรับแก้คำสั่งได้ทันที ถ้ามีอะไรพลาดไปนิดหน่อย
ถูกต้องค่ะ เพื่อให้ได้ความแม่นยำสูงสุด
สุดยอดเลยครับ ทีนี้มีอีกประเด็นที่ผมเห็นในข้อมูลหลายแหล่งพูดถึงกันเยอะ คือเรื่องความสัมพันธ์กับ พี แอล ซี
ค่ะ เรื่องนี้คนสับสนกันเยอะ
ใช่ครับ หลายคนอาจจะยังงงๆกันอยู่ว่ามันต่างกันยังไง หรือมันทำงานร่วมกันยังไงครับ ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยครับ
ได้ค่ะ เป็นประเด็นสำคัญเลย คือต้องเข้าใจก่อนว่า พี แอล ซี หรือ Programmable Logic Controller ที่เราคุ้นเคยกันในโรงงานอัตโนมัติทั่วไปเนี่ย หน้าที่หลักๆของเขาคือควบคุมกระบวนการโดยรวมใช่ไหมคะ เปิดปิดวาล์วอ่านค่าเซ็นเซอร์ทั่วไป ประสานงานเครื่องจักรต่าง
ครับ ควบคุมภาพรวม
ๆ ใช่ค่ะ แต่โดยพื้นฐานแล้ว พี แอล ซี แบบดั้งเดิมเนี่ย เขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่องานควบคุมการเคลื่อนที่ที่ต้องการความเร็วความแม่นยำสูงมาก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 แบบที่ Motion Control ทำได้
อ๋อ คือเป็นคนละหน้าที่กันแต่แรก
ประมาณนั้นค่ะ
แต่ในข้อมูลที่เราดูกันมาก็มีพูดถึง พี แอล ซี รุ่นใหม่ๆ นะครับ ที่บอกว่าทำเรื่อง motion control ได้ด้วย อันนี้แหละครับ มันทำให้เส้นแบ่งตรงนี้มันหายไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ปัจจุบันเทคโนโลยีมันไปไวจริง ๆ มี พี แอล ซี รุ่นสูง ๆ ที่แบบว่าเอ่อในวงการเขาอาจจะเรียกว่ารุ่นเทพนะคะ
รุ่นเทพ
ค่ะ ที่รวมเอาความสามารถของ Motion Controller เนี่ยเข้าไปไว้ในตัว พี แอล ซี เลย ซึ่งมองเผินๆ มันก็ดูเหมือนว่า เออ พี แอล ซี ตัวเดียวทำได้หมด สะดวกดี ลดความซับซ้อนในการติดตั้งอะไรแบบนี้
แต่
แต่มีอะไรที่ต้องระวังหรือมีมุมมองอื่นจากข้อมูลไหมครับตรงนี้ มีค่ะ ข้อมูลบางชิ้นเขาก็ชี้ให้เห็นว่า แม้จะรวมอยู่ใน พี แอล ซี ตัวเดียวกันเนี่ย แต่หัวใจของการควบคุมการเคลื่อนที่ที่แม่นยำจริง ๆ นะคะ มันก็ยังคงเป็นฟังก์ชัน หรือเป็นโมดูลที่ทำงานแบบ motion control อยู่ดี ไม่ใช่ความสามารถพื้นฐานเดิมๆของ พี แอล ซี ทั่วไป
อ๋อ เหมือนกับว่าถึงจะอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่ก็ยังเป็นห้องเฉพาะทางอยู่ดี
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้ดีมาก แล้วในงานที่ต้องการประสิทธิภาพสูงสุดจริง ๆ แบบว่าเครื่องจักรที่ทำงานเร็วมากๆ หรือต้องการความละเอียดระดับนาโนเมตรไปเลยเนี่ย ระบบ Motion Controller แบบที่เป็นอุปกรณ์แยกส่วนออกมาโดยเฉพาะ ก็ยังอาจจะให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า หรือตอบโจทย์เฉพาะทางได้ดีกว่านะคะ
เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ การจะเลือกว่าจะใช้แบบรวมศูนย์ใน พี แอล ซี หรือจะใช้แบบแยกส่วนเฉพาะทางเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของงาน งบประมาณ แล้วก็เอ่อความเชี่ยวชาญในการดูแลรักษาระบบด้วยค่ะ
ครับผม
การเข้าใจความแตกต่างตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ต่อการออกแบบระบบให้มันทำงานได้ตรงเป้าจริง ๆ ทั้งแม่นยำ ปลอดภัย แล้วก็คุ้มค่าด้วย
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปแล้ว Motion Control ก็คือระบบเฉพาะทางจริง ๆ ที่ทำให้การเคลื่อนไหวในอุตสาหกรรมมีความแม่นยำสูงอย่างไม่น่าเชื่อเลย ประกอบด้วย Controller Drive Motor แล้วก็ Feedback Device ที่ทำงานประสานกันอย่างลงตัวมากๆ
ค่ะ
แล้วถึงแม้ว่าเทคโนโลยีจะทำให้มันไปรวมอยู่ใน พี แอล ซี รุ่นเทพ ๆ ได้ แต่แก่นแท้ของฟังก์ชันควบคุมการเคลื่อนไหวที่แม่นยำเนี่ยก็ยังเป็นหัวใจสำคัญอยู่ดี
ถูกต้องเลยค่ะ และเพื่อให้เราได้มุมมองที่กว้างขึ้นไปอีกนะคะ ลองตั้งคำถามชวนคิดต่อยอดจากข้อมูลเหล่านี้ดูไหมคะ
น่าสนใจครับ ว่าไงครับ
ลองคิดดูว่า นอกจากในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วเนี่ย เทคโนโลยีการควบคุมการเคลื่อนไหวที่มันแม่นยำสุดๆ แบบนี้ มันจะมีไปมีบทบาทสำคัญ หรือถูกเอาไปประยุกต์ใช้ในด้านไหนของชีวิตเรา หรือในเทคโนโลยีแห่งอนาคตได้อีกบ้าง
อืม น่าคิดนะครับ
ค่ะ จากหุ่นยนต์ผ่าตัดที่ต้องการความนิ่ง ความแม่นยำสูงมาก ๆ ไปจนถึงอุปกรณ์ในชีวิตประจำวันบางอย่างที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึง ลองคิดดูสิคะว่าความเป็นไปได้มันน่าทึ่งแค่ไหน นี่เป็นคำถามที่น่ากลับไปขบคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ